มั่งก็ไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวนะ
เก็บ
จะเห็นไหมหรอก
สารพัด
นี่แหละ อันนี้ในอ่าง
เข้ามาในตัวก็
<laughs> เดี๋ยวเด้อ นี่ผักชีล้อมก็จะแซมอยู่ จะเห็นผักแว่นด้วยนะ ผักแว่นนี่ไป ผักชีล้อมในน้ำอันนี้ลงน้ำต้นอวบ ลงในอ่างไอ้นี่ ลองปลูกดู ลองปลูกดูใน
อ๋อ ปลูกในน้ำก็ได้
เนี่ยแต่จะ เขาจริงๆเขาก็จะชอบน้ำนั่นแหละหนูว่าเนี่ยเขาจะอวบ เห็นป่ะไม่รู้
สอสามสายสวัสดีครับ
เนี่ยยังไม่ได้ สวัสดีจ้าทุกคนเด้อนี่ผักแว่นไปเจอมาที่โกโคส
<laughs>
ผักแว่นก็ ไปเจอในเขาเรียก อะไรนะ เป็น park อะไรวะ มันจะเป็นบ่อเป็นแอ่งน้ำ
สอสามสายทักทายพี่ปุ้ยพี่ไทยแลนด์นะครับ
ได้ผักแว่นมาด้วย
ผักชีต้องล้อมถ้าไม่ล้อมพระไปกวน
<laughs> ที่ไทยแลนด์นะ ตลอดเลยนะ นี่ผักแว่นด้วยเด้อผักแว่น คิดว่าน่าจะใช่ผักแว่นไทยแหละหนูก็เลยเอามาปลูก
อืม
แล้วก็
อืม
ผักขะแยงก็ เงาะก็ จะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่จะปนๆอยู่หลายอย่างในนี้นะคะ
อ๋อรวมสารพัน
ผักขะแยง สารพันเพราะเราพื้นที่น้อย
ผัก
นี่ขะแยง ไหนล่ะ ยังไม่ค่อยจริงๆกินไม่ค่อยเป็นหรอก มันกลิ่นมันแรงแต่ก็ สะสมก็หัดกินนะคะกิน ขะแยงขะแยงมี ผสมผสานอยู่ในนี้แหละ อันนี้ผักชีล้อมธรรมชาติที่หนูไปเจอ ก็คิดเอาเองก็คิดว่าใช่ เพราะมันเกิดอยู่ริมในที่เดียวกับไปเจอผักแว่นนั่นแหละหน้าตาเขา จะสังเกตเห็นว่าใบเขาจะคล้ายผักชีล้อม อันนี้คือผักชีล้อมป่าที่เขาเกิดเองหนูก็เก็บมายังไม่แตกเยอะเลย ลักษณะใบจะคล้ายผักชีล้อมไทย มี1 2 3อันนี้คือผักชีล้อมไทย
อืม
นี่ผักชีล้อมไทยก้านก็จะประมาณ
อ๋อ
1 2 3ทีนี้หนูก็คิดว่าไอ้นี่มันผักชีล้อมที่เกิดเองธรรมชาตินี่นะก็เก็บมาชิม จะมีรสเค็มๆเพราะเขาเกิด
อืม
เป็นน้ำกร่อยตรงนั้นมันจะเชื่อมกับทะเลตรง
ก้อย
park ตรงนั้นน่ะ มันจะติดเชื่อมกับทะเลพอดีแล้ว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเจ้านี่มาเกิดตรงนี้ก็เลยเก็บมาชิม ยังแตกไม่เยอะเลยเนี่ยแต่ยังไม่ตายเก็บมาเป็นปีละ2 ปีละ จ้ะทดลองค่ะเห็นอะไรก็ สงสัยทดลองเอา <laughs> นะคะผักบุ้งก็ยังไม่ แตกนะคะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แต่ก็ อุ้ยใครโทรเข้า โอ้ คนโทรเข้าอะไรตอนนี้จักกับใคร นะคะ โอเค
เปลี่ยนแนวละเปลี่ยนแนวตั้งไปแล้ว
หืม อ้าว โอเค
โทรเข้ามาเป็นเปลี่ยนแนว
หายไหมเนี่ยไม่หายเดี๋ยว
ไม่หายแต่ว่ามันเป็นแนวตั้งไปแล้ว
ไปกด จะกดตรงไหนฮะ เดี๋ยว
ก็หมุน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 หน้าจออีกที
เมื่อกี้
อ้าวหมุนไม่ได้ละมันต้องไปกลับที่ระบบละ
ได้ละได้ละ
เออได้ละ
ไปดูอะไรต่อเดี๋ยวไปดูอีกอย่างนึง เดี๋ยว
เอาสักสามอย่าง
วันนั้น เคยเห็นดอกหญ้าเอ็นยืดยัง วันนั้นดูใบ
ดอกหญ้าเอ็นยืด มัน
หญ้า
ไม่ยัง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 
ได้ ดูดอกหญ้าเอ็นยืดหน่อยแล้วกันวันนั้นยังไม่ออกดอก แต่ว่ามีไม่กี่ดอกหรอกเดี๋ยวจะพยายามแหวกแหวกให้ดู หญ้าเอ็นยืดวันนั้นถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป อันนี้หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย แสงแดดเป็นยังไงทำไมฉันไม่เห็นจอ โอเค
สะท้อนแสง
เดี๋ยวนะ
ต้องไปอยู่ฝั่งนู้นมั้งต้องไปอยู่ฝั่งนู้น
สะท้อนไหม เดี๋ยว
ทางนี้มันสะท้อนแสงเราไง
เห็นไหม
เห็นอยู่
เดี๋ยวนะ นี่เขาจะขึ้นมาตรงเนี้ย นี่ดอกหญ้าเอ็นยืด
อ๋อคล้ายๆพริกไทยเลย
จ้ะ
ไม่ใช่ อะไรนะพริกไทยถูกแล้วเนาะ ไอ้ไม่ใช่สิ
ใช่คล้ายๆ ไออีกอย่างนึงอ่ะคล้าย
ไม่ใช่พริกไทยไอ้ อะไรวะ
ๆดีปรี
ดีปรีปรีอ๋อคล้ายๆกันเลย
แล้วนี่ก็อันนี้น้อยๆอันนี้เล็ก
ดอกคล้ายๆกัน อยากให้ผักแตกใช้ค้อนทุบ
ๆฮะ <laughs> พูดถึงผักบุ้งโน่นแน่แหมยังนึกว่าลืมไปแล้ว อันนี้กำลัง ไหนล่ะเห็นไหมเดี๋ยว
เห็นเห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่
นี่ นี่เขาจะขึ้นมาตรงนี้อย่างเงี้ย ดอก ช่วย สลายนิ่วในไตนะคะขับปัสสาวะแก้
อืม
อะไรอะ ช้ำรั่วนะคะคนที่ ปวดขัดแสบเวลาปัสสาวะนะคะกั้นปัสสาวะไว้เยอะ ไม่แยกแตกแล้ว
แกขัดเบา
แก้ขัดเบาใช่ สมุนไพรนะจ๊ะ พอแล้วเนาะ โอ้ อันนี้ขึ้นช่ายไทย ขึ้นช่ายไทย
อืม หญ้าเอ็นยืดใช้ทำ ยานวดแก้ปวดขาว่างั้นไทยพี่ไทยแลนด์บอกต้นตองสวัสดีครับ
จ้ะ แก้ปวด สวัสดีจ้าต้นตองขอบคุณนะคะ แก้ปวดเส้นเอ็นแก้ปวดเมื่อย ทำยาหม่องยานวด เป็น ต้มดื่มเป็นชา
ตอนนี้ผมก็กระเป๋าสตางค์ปวดเมื่อยอยู่เนี่ย <laughs> สิ้นเดือน <laughs> นวดยังไงให้หาย
<laughs>
บึงมิเค
เวิงสาวเวิง อันนี้ให้ดูที่ปลูก
นั่นต้นอะไรอ่ะ นั่นต้นอะไรน่ะ
ขึ้นช่าย
สูงอ่ะ
ฝรั่งนะขึ้นช่ายฝรั่ง นี่ใช่ไหม celery celery ไหน
อัน อันที่แกะ
สูงสูง
นี่เอออะไรเนี่ย
สูงสูงพริกต้นพริก
พริกเหรออ๋อ
<laughs> เงาะไม่โตไปไหน อันนี้ เออ เอาออกจากกระถางแล้วมาลงตรงนี้ก็ แต่ไม่ตายหรอก แต่ใบไปไหนหมดไม่รู้มีแต่2-3 เม็ดนี่ไม่พอแกงหรอก
<laughs> ตำส้มตำก็ไม่เผ็ด <laughs> ยังว่ายังน้อยเม็ดอยู่
<laughs> อ่ะซื้อกินเอาตอนนี้ นี่ต้น celery
ต้นตองว่าผักสวนครัวว่างั้นนะ
celery ของที่นี่ต้นใหญ่ๆซื้อมาหนึ่งต้น ตอนที่ต้นละ 7-8 เหรียญหรือเปล่าแพงมาก หนูก็เลย ตัดกินหมดแล้วหนูก็เอารากมาปลูก
กินกิน
หนูเอามาปลูก
กินแรงเหมือนของบ้านเราไม่รู้ว่ากลิ่นเหมือนกัน
ไม่แรงเท่าจ้ะ อันนี้ของไทย อุ้ยโอ้ยโอ้ยกล้อง เดี๋ยวขยับแป๊บนึง ขยับแป๊บนึงโอ้ย อันนี้ ขึ้นช่ายไทยที่ นี่เนาะ กำลังจะออกดอกนี่แหละดูท่าทาง
อืม
ไหนล่ะ นี่กำลังจะออกดอก นี่ใบ
อืม
อันนี้เขาถ้าต้มจับฉ่ายใส่หั่นลงไปอ่ะเนาะก็ จะ ดี
<laughs> ลงช่ายมีไหม
ฮะ
ขึ้นช่ายมีแล้วลงช่ายมีไหม
ฮะ <laughs> พี่ไทยแลนด์นี่ได้ทุกช็อตเลยนะ <laughs> สุดยอดอ่ะอุ้ยเนาะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้พี่ไทยแลนด์
มีแต่ลงแช่
<laughs> ขึ้นใช่ลงใช่โอ้เนาะ เอาจนได้เนาะ เอาอะไรอีก อันนี้หอมเปย์ หอมเปย์ <laughs> เดี๋ยวพี่ไทยแลนด์ได้อีก
หอมเป ไอ้ผักชีฝรั่งนะผักชีลาวนั่นแหละผักชีอะไรนะ
อะไรอ่ะ จ้ะผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง
เออเรียกไม่ถูกอีก
หนามแหลมแล้วเนี่ย
อืม
ต้องตัดดอก ต้องตัดมันออกนะทำไมแหลมจัง
ไม่ใช่ก็เอาให้มันเป็นดอกไม่ได้เหรอมัน
คม จ้ะจะเป็นดอก
ไปทำพันธุ์ต่อ
จ้ะ
กิโลบ้านเรากิโลตั้ง4-5
โอ้ย
พันที่เขาปลูก
โอ้
ที่เขาเอามาปลูกขายกันนะ
ทำไมแพง
เม็ดเมล็ดมันอะ
ป้าด โอ้ยเนาะ
แล้วเขาก็ลงกันเป็นแบบ
ตี
เป็นงานเลยเงี้ยเนาะลงกันเป็นงานเลยอะ กิโลหนึ่งก็โอ้ น่าจะเป็นไร่นะปลูกได้
จ้ะปัดโท
ก็จะได้ประมาณสักเท่าไหร่ล่ะปีหรือสองปีไหมอืม
ใบเลื่อยใบเลื่อย หอมดีใบเลื่อยอะ แต่พันธุ์หนูไม่เข้าใจทำไมพันธุ์นี้มันหนามแหลมจัง
เออมันมีน่าจะมีสองมีสายพันธุ์ที่ต่างกันมั้งผมก็เคยปลูกว่าที่บ้านอ่ะก่อนเนี่ยที่ยายปลูกก็
อืม
ยังแข็งยังแหลม เจ็บเลยแหละ
เนี่ยเจ็บเจ็บเลยแหละ
เออ
หนูว่าพอเวลาเขาออกดอก จะหนาม ต้องคอยตัดดอกออกหรือยังไงนี่แหละหรือคอยลิใบล่างกิน
หนามจะแข็ง อืม ก็
อืม
ถ้าเราไม่เอาเมล็ดเพาะพันธุ์ก็ตัดใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าจะเอาเพาะพันธุ์ก็ต้องปล่อยให้มันแก่ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเรียนตัดคลิปต่อ ยังไม่ลงยังไม่ลงเดี๋ยว
เอา เอา
อาจารย์ โอเค
ต้นตองบอกขอตัวก่อนโอเคครับผม
จ้าขอบคุณเด้อขอบคุณค่ะ ดูอะไรต่อ ดูอะไรเอ่ย ดู